ตอบคำถาม สาม นาทีนะครับ ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทำงานมา ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ได้รับค่าแรงวันละ ห้าร้อย บาท จะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ อ่า นี่ คำถามนะครับ คำถามค่อนข้างยาวเลย เอา เอาละ สรุปว่าทำงานได้รับค่าแรงวันละ ห้าร้อย ก็ประมาณการนะครับ ประมาณการคูณ สัก ยี่สิบแปด วันนะครับ ได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท นะครับ เพราะว่า อ่า เพราะว่าคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่ากับจ่าย เจ็ดร้อย บาทนะครับ จ่ายประมาณ เจ็ดร้อย บาท เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าหักเดือนละ เจ็ดร้อย บาทนะครับ มันก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะ หนึ่งหมื่นสี่พัน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดร้อย บาทพอดี ก็ประมาณนี้นะครับ แปลงเป็นเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เอาล่ะ เรามาคำนวณกันเลยนะครับ ก่อนคำนวณนะครับ เนื่องจากส่งมา เขาบอกว่าส่งมา ยี่ทำเขาบอกทำงานมาเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ปรากฏว่า ของจริงเนี่ยนะครับ มันต้องเอาไปลบก่อน เพราะประกันสังคมเริ่มมีการนำส่งเงินสมทบนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ ก็คือเอา ประมาณ สี่หนึ่ง สี่สอง อ่ะ ต้นปี สี่สอง ก็เท่ากับปีนี้เอาปี หกห้า ลบ สี่สอง เท่ากับประมาณส่ง ยี่สิบสาม ปีนะครับ ส่งแค่ ยี่สิบสาม ปีเอง ส่งเงินสมทบจริงนะ ไม่ใช่ว่าเราทำงานมา ยี่สิบเจ็ด ปี เราจะเอา ยี่สิบเจ็ด ปีไปคำนวณเลย ไม่ใช่ เราต้องดูก่อนว่ามันเริ่มเก็บมา เมื่อปีไหนนะครับ เท่ากับ ส่งเงินสมทบจริง ยี่สิบสาม ปีนะครับ ไปคำนวณกัน เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ติ้งต่างว่าเป็น หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ด้วยเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ส่งมา ยี่สิบสาม ปี วิธีการคิดผมหา นะครับ ส่วนต่างก่อน เอา ยี่สิบสาม ลบ สิบห้า เท่ากับ แปด ปี ส่วนต่างที่เกินมา แปด ปีไม่ได้หายไปไหน ถูกนำมาคำนวณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ หนึ่งจุดห้า คูณ แปด เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่มีอยู่แล้วบวกกับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คือ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญให้กับคุณไปตลอดชีวิตนะครับ คุณก็จะได้รับเงินบำนาญตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใน ตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน นะครับ จ่ายเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือเกิน สิบห้า ปี ก็ได้บำนาญตัวนี้ไปเลยนะครับ เงื่อนไขมีอยู่แค่นั้นเอง ก่อนจากกันนะครับ ฝาก เช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยนะครับ สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คอมเมนต์ใต้ด้านล่างนะครับ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งกับตอบคำถาม สาม นาทีนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็น